ฉันจะกินหน้านู้นนะเอาหน้านี้ก็ได้เอาหน้านี้ชิ้นหนึ่ง หน้าหนึ่งมีกี่ได้กินได้คนละ2 ชิ้นนะนะพีม มันมีกี่แผ่นเองอะ นับคนดูเด้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดคน
มันมีกี่ชิ้น8 ชิ้น2 16 7 2 14เหลือ2 ชิ้น
ถ้าแพ้แจกจ่ายไปแพ้ชิ้นหนึ่ง
เราเป็นคนไปซื้อ เราเป็นคนไปซื้ออ้าวเหลือกินอีกชิ้นหนึ่ง
ให้พี่เจ๋งปะ
หืม
ให้พี่เจ๋ง
คนละครึ่งก็ได้
อืม
ชิ้นสองชิ้นก็อิ่มแล้ว วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย เฮ้ยกุ้งมันดีมากเลยอ่ะ
กุ้งมันนึ่งดึงอ่ะ
ไม่ต้องใส่ซอสเลยอ่ะ ร้อนๆมันอร่อยมากนะ อร่อยไหม อืม ทุกคน พิซซ่ามันส่งถึงบ้านเลยที่ประจวบมีพิซซ่าแล้วจ้า
ยำยำ ดึง
บ้านแพนมีพิซซ่าแล้วทุกคน มาส่งถึงบ้านชิ้นหนึ่งแถมหนึ่ง อร่อยมาก ลองสั่งดู วันแรกที่เขามาเปิดอะพี่เจี๊ยบมันสั่งไม่ได้ ไอพีทก็ไปสั่งไม่ได้เขาบอกเขาไม่ส่ง วันนี้แพนโหลดแอปมาแพนก็ลองกดเล่นๆดู ปรากฏว่ามันมาว่ะมาถึงบ้านเลย แป๊บเดียวเอง20 นาที รอ20 นาทีได้กินเลย อันนี้เป็น ซุปเปอร์ ซีฟู้ด
ฟู้ด
เดี๋ยวกินเสร็จต้องไปทำงานนะไม่ได้เมาส์มอยอ่ะ มันรู้สึกดีใจว่า ได้กินพิซซ่า กินได้2 ชิ้นเพราะว่า อยู่กันหลายคน วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ออกไปแล้วแก้ว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อีกง่ายยังอันนี้ซุปเปอร์ deluxe สั่งแป้งบางมากินนะเพราะว่าชอบกินแป้งบาง
แป้งหนาไม่เอา
แป้งหนามันแข็งอะไม่ชอบ
แป้งหนาชอบกินแป้งนิ่ม
แป้งหนาจะกินแต่ไส้แล้วก็ไม่เคยกินแป้งอันนี้แป้งบางมันอร่อยมาก
แป้งมันพอดี
นะพิมพ์นะ มันอร่อยมากอ่ะ ทุกคนอ่ะ ก้อน อร่อยมากคุณกลอยพิมพ์ดึงขึ้นดิเดี๋ยวพี่จิมจับตรงนี้ให้น้องดึงขากล้องให้พี่จิมดิ ดึงยืดขึ้นมาให้เท่าหน้าพี่จิมยืดขากล้อง ยืดขึ้น พอ เอ้ย กำลังทอดปลาข้างเหลืองสั่งได้นะปลาข้างเหลืองยังมีอยู่
อันนี้มีแฮมมีหมูมีเห็ด สับปะรด
อร่อย ร้อน
อันนี้เหรอค่ะ
ปิดไว้เดี๋ยวมันไม่ร้อนคนอื่นจะกินร้อนๆมั้ง พิมมีซอสไหม ซอสมะเขือเทศ อร่อยว่ะ อีกชิ้นหนึ่งฉันกินใช่ไหมฉันกินได้ไหม ไอ้ฉันว่ารสซีฟู้ดอร่อยกว่าว่ะ
อืมก็รู้ก่อน
ชอบซีฟู้ดไหม เดี๋ยวรอบหน้าเขาสั่งซีฟู้ดนะ รอบหน้าเขา
สั่งผักขมด้วย
พี่เจี๊ยบมาแล้ว กินกันจ้ะ ดีใจอะ เป็นความปลาบปลื้มใจมากว่าพิซซ่ามันมาส่งถึงบ้านแล้วอะ ใครสั่งก็ไม่มีมาส่งพี่เจี๊ยบสั่งก็ไม่ส่งไอพีชสั่งก็ไม่มาส่ง พี่ดาสั่งมาส่งนี่คนมาส่งกี่บิ๊กไบค์วะ
นี่มันตื่นเต้นที่คนมาส่งกี่บิ๊กไบค์เลย
คุณก้อยสั่งดิ
ยืนมา
พิซซ่าตอนนี้เขาก็ให้ซื้อกลับบ้านนะเขาไม่มีให้นั่งกินที่ร้าน แต่แพนชอบซุปเปอร์ซีฟู้ดนะซุปเปอร์ซีฟู้ดอร่อยมาก
ป้าพอดีไหม ประตูพอดีไหม ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก กินเลย
ปลาเหลืองอร่อยมาก
กิน
เอา
อร่อย
ไป
ซีฟู้ดอร่อย
โอ้ เอาไว้ทำไมได้ดีอเมริกาโน่เลยนั่น อเมริกาโน่
นี่กิน5 ชิ้นก็ไม่อิ่มเนี่ยแป้งบาง
แป้งบางนี่ไม่ดี
<laughs> แต่มันอร่อยมากเลย
ไม่ดีตรงนี้แหละ
โคตรอร่อยเลย
ตรงที่ว่ามัน
อร่อยมาก รส super deluxe มันเป็นไส้กรอกไง
ไม่ชอบชอบซีฟู้ด
ชอบลุกๆอ่ะ
โดยลูกน้องชอบแต่ สับปะรด
ดีใจมากพี่ดินได้กินพิซซ่าแบบร้อนๆปกติอ่ะ ถ้าจะกินพิซซ่าคือต้องไปหัวหิน
พี่ปูซื้อมาฝากไง
เวลามาจากหัวหินมันก็เย็นแล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อย มีเนี่ยวันนี้1 แถม 1ลายพิมพ์ วันนี้2 ถาดเนี่ย400เพราะว่าพี่ด้าเป็นซุปเปอร์มันมี300กว่ากับ400กว่าพี่ด้าสั่ง400มา ได้มา2 ถาด สั่งในแอปโคตรง่ายเลยกินได้อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวแบ่งกับพิมพ์คนละครึ่ง สงสารพิมพ์มันที่เหลือของป้าของสมพร ของพีท
พี่พีจะเอาอันนี้แน่นอนเพราะอันนู้นมีเห็ดพี่พีไม่กินเห็ด
ห้ามเลือกกินคนอย่างนู้นชิ้นอย่างนี้ชิ้น เดี๋ยวแม่ก็กินนู่นชิ้นหนึ่ง พ่อน่าจะกินได้สองชิ้น พ่อกว่าจะกินแข็งหมดเลย
อันนี้มันเหลือ3 ชิ้นไงเมื่อกี้พิมพ์มันเอาไปแล้ว
นะ
มันจะไปเกินอันนู้นอ่ะมันจะขาดเนี้ย
อันนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่
อันนี้เหลือ3
เพราะจะมีคนกินอันนี้ไว้สองอัน
แล้วมึงมาเอาไปแล้วเหรอ
คุณเอาแล้วเหลือป้าเหลือพ่อเหลือไอ้พีช ตอนนั้นเหลืออะไรนะ
เนี่ยสองชิ้นไม่สองเอง
อันนี้3 ชิ้น ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งใหม่เพราะว่าเขาขับมาแป๊บเดียวเองมันอยู่ใกล้กันไง
เอาผักขมด้วย <laughs> อยากกินผัก
อันนี้ลองสั่ง พรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง วันหลังดีกว่า ตอนนี้มีกับข้าวแล้ว มีกับข้าวประวันแล้วแกงเขียวหวานแล้วแกงขี้เหล็ก เดี๋ยวกินตอนบ่าย เธอเอาปะเนี่ย
เอาไปเลย
อุ้ย หลานน่ารัก อร่อย
อืม
อร่อยไหมอร่อยเจี๊ยบนะดูพี่เจี๊ยบกิน
อร่อย แป้งกรอบมาก
แป้งบางโคตรอร่อยอ่ะ
แล้วอุ่นๆ
เฮ้ยถ้าแป้งหนาร้อนๆมันก็น่าจะอร่อยมั้ง
อร่อยฉันชอบกินแป้งหนา
แต่ว่าพอเดี๋ยวรอบหน้าสั่งอย่างละ
ฉันไม่ชอบกินคนผู้หญิงกินแป้ง
รอบหน้าสั่งแป้งหนาถาดแป้งบางถาดเพราะว่ามันซื้อ1 แถม 1นะ
เอาทะเล
อะไรนะ
เอาทะเล
เอาซีฟู้ด แต่แป้งมันบางแป้งมันอร่อยมากนะโคตรอร่อยเลย
มันกรอบ
แต่ว่าแป้งหนาถ้ามันเย็นแล้วก็จบเลยนะ กุ้งมัน
ผมพอต้องตั้งหนามา
เหรอ มึงเชื่อไหมแป้งบางที่กูกินคนเดียวหมดถาด
ไม่ดีมันจะพลิก
ได้แค่นี้แหละทุกคน แค่นี้จริงๆ กินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปปั่นหัวหอมแล้ว พี่ยังไม่กินพี่อาบน้ำอยู่ กินไม่ได้แล้วกินแค่นี้แหละ
เธอเอามาแม่อัน
แล้วก็ กินใส่ไส้ไปก่อนของหวาน ใส่ไส้ ใส่ไส้ร้านป้าวัน
สำลัก โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวไปปั่นหัวหอมต่อแล้วนะจะทำน้ำพริกกากหมูละ
รีบรีบ รีบกินสำลัก
ขอบคุณที่อุดหนุนเดอะพิซซ่าคอมพานีทานน่าอร่อย เฮ้ยขอบพระคุณค่ะทำไมขอบพระคุณนะคะเป็นเจ้าของเหรอคะขอบพระคุณมากค่ะ รอบหน้าแถมหน่อยก็เนี่ย
เขาไอ้นี่เวลามาส่งเขาจะขอบคุณงั้นแหละ อ้าวนั่นเหรออ๋อมีคนในนั้นเหรอ เขาดูแอปมึงอยู่ป่ะ
กูก็ไม่รู้ อยู่ดีก็มีคนมาขอบคุณขอบคุณที่ทานเดอะพิซซ่าคอมพานีขอบพระคุณค่ะ
เขาเป็นไอ้นี่เปล่าเขาเป็นเจ้าของเออเจ้าของ
เป็นเจ้าของเหรอคะขอบพระคุณสวัสดีนะคะ อร่อยมาก
จะแถมอีกละ
ดีใจมากที่มีพิซซ่าที่โลตัสประจวบขอบพระคุณที่มาตั้งนะคะขอบพระคุณที่มาส่งถึงบ้านดิฉันทำให้ดิฉันไม่ต้องออกไปนอกบ้านไปเจอโควิดขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสั่งอีกนะคะ
พรุ่งนี้จะสั่งอีกค่ะ พรุ่งนี้จะสั่งหลายๆอย่างคุณเจี๊ยบอยากกินไก่เกาหลีคุณพิมพ์อยากกินผักขมอบชีส ขอบพระคุณนะคะพนักงานขับก็มารยาทดีค่ะพนักงานส่งของมารยาทดีมารยาทงาม
อยากกินทุกอย่าง
อร่อยมาก พอเย็นแล้วแป้งแข็งเหรอแป้งหนาพี่เจ้าชอบแป้งบางว่ะ แป้งบางมันกรอบอร่อยมากโสระยากินพิซซ่าไหมเดี๋ยวสั่งไม่ให้ วันนี้หน้าใสอมชมพูเลยพี่จีล้อค่ะล้อมาก เดี๋ยวพี่จีจะไปปั่นหัวหอมต่อแล้วพี่จีมากินพิซซ่าแป๊บเดียว พี่จีจะรีบทำน้ำพริกกากหมูให้ทุกคนกำลังเร่งเคลียร์อยู่พี่เจี๊ยะตักน้ำพริกกุ้งโคเพะอยู่ ป้าแก้วตากปลาอยู่
ตากหมูด้วย
ตากหมูด้วย
นี่ป้าแก้วเหมา
สมพรทำหมูหลังบ้าน
ดูชุดเด็
ลุงแพ็คของบนบ้าน
พี่มา
เดี๋ยวกันที่ฉันจะพาไปเยี่ยมคุณป้า
พี่มา
ขออนุญาตไปล้างมือแป๊บหนึ่งอ่ะ
พิมทำอะไรอยู่
อุ้ยดูคุณพี่เจี๊ยบไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดิฉันไปล้างมือแป๊บเดียว
พิมนอน
พี่ทำไมกุ้งร่วงเนี่ย
อ๋อกุ้งน้องเองแหละมันยังไม่ตาย
เก็บทิ้งให้ดีอย่าให้ร่วงนะ
โคตรเสียดายเลย
เมื่อกี้ไม่บอกแม่ไม่อยากกินกุ้งแม่กินไหม
อ้าว แม่ถามก่อน
มันอยู่ตรงนี้มัน
อร่อยชอบไส้ทะเล
เนี่ย เหรอ
ไม่ชอบวันนี้เหรอ
เอออร่อยกว่ามันไม่ต้องเลย
อยากกินไก่เกาหลีกับผักโขม <laughs> เดี๋ยวไปปิดอันนู้นก่อนเลยมันตก
ใครอยู่ประจวบก็สั่งได้นะคะ <coughs> เดี๋ยวพิซซ่ามันเอง อร่อย สั่งเช้าได้กินเร็วค่ะ ถ้าสั่งบ่ายสั่งเย็นไม่รู้ติดคิวหรือเปล่า สั่งแต่เช้าได้กินเร็ว อุ้ยตายกินเอาไอ้นี่หมดแล้วลืมกินกาแฟ
เอา
พิมพ์อ่านคอมเมนต์นะลูก
ไม่มีคอมเมนต์มีแต่เข้ามาเข้าชม
เอานี่ใส่ถุงอะ <coughs> เอาไปตั้งตรงนั้นนะเดี๋ยวมดขึ้น บนบ้านไป
ตรงนี้เดี๋ยวกินกัน
เอาไว้บนนั้นน่ะบนกล่องนั้นเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ขึ้นมันสูงไม่เก็บเดิน
มดที่จะเดิน
มันจะผ่านช่วงขึ้นไป เอาแกงไปไว้บนบ้านด้วยเดี๋ยวบูด ตังทอนด้วย
โอ้ย
กับข้าวเหลือแน่เลย
อันนี้ไม่ใช่แตง
ไม่เหลือหรอกแหมเพิ่งจะเช้าเองเวลาทั้งวัน
กูพูดไปงั้นแหละถึงเวลาก็หมดทุกวัน
มีกับข้าวของพี่วันที่ซื้อมาด้วยก็มี อันนี้ของพีมมันแล้วก็แกงขี้เหล็กลุงกับป้าเขาอยากกินแล้วก็นี้เป็นแกงเขียวหวานพี่ดาวไว้กินตอนเย็น
มีกุ้ยช่าย
แล้วก็มีกุ้ยช่ายอันนี้ก็คือไว้กินระหว่างวันนะคะด้านนี้เป็น ที่เราตากหมูตากปลานะเดี๋ยวพามาดู นะคะ นี่ค่ะ อันนี้หมูฝีมือคุณป้านะคะ คุณป้าตากคนเดียวแล้วเหมาเดียวเลยนะคะเหมาเดียว วันนี้เหมาทุกสิ่งทุกอย่างทุกงานดูแต่งตัวดิ ดูชุดประจำตำแหน่ง เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อล้วนนะ เนื้อหางเนื้อคอนะคะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อคอตรงคอปลาแต่วันนั้นอ่ะที่พี่ด้าทอดอ่ะส่วนนี้แหละแต่ว่าลุงไก่เขาแพ็คผสมกันนะ
นี่ไม่มีก้าง
ใช่ค่ะไม่มีก้างเวลาเขาแพ็คผสมกันนะอันนี้คือแผงปลานะคะ เราต้องหมักไว้ด้วยอะไรด้วยหมักน้ำหมักนะคะอันนี้ก็เป็นหมูอันนี้ก็เป็นปลาชิ้นกลมนะคะ แต่ว่า ชุดเนี้ยมันว่างไม่เยอะ มันมีไม่เยอะมันมีนิดเดียวได้สัก20แพ็ค เพราะว่าพี่ดาทำกันไม่ทันไง พี่ดาก็เลยซื้อปลามาน้อย เพราะว่างานตอนนี้มันแน่นใช่ไหมแต่พยายามจะเคลียร์ให้มันลงตัวพยายามจะเคลียร์ให้มันลงตัว ออเดอร์มันก็เลยแน่น ก็เลยทำแค่พอไหวกัน นะเดี๋ยวอันนี้พี่ดาจะต้องออกจากไลฟ์แล้วแหละ เนี่ยนี่น้ำพริกพี่เจี๊ยบกำลังตักน้ำพริกอยู่ พี่เจี๊ยบก็ใส่หน้ากากอย่างดีนะคะอันนี้น้ำพริกกุ้งอะไรพี่เจี๊ยบโคตรเผ็ดใช่ไหม อันนี้โคตรเผ็ดนะคะเนี่ยโคตรเผ็ดเนื้อค่อนข้างแน่นนะเนื้อน้ำพริกค่อนข้างแน่นเนี่ยค่ะ อันนี้คือน้ำพริกกุ้งโคตรเผ็ดนะ พี่เจี๊ยบตักใส่ขวดตักใส่ขวดค่อนข้างลำบากเราก็เลยเปลี่ยน เราก็เลยจะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะ ไม่ต้องกลัวตอนพี่เจี๊ยบตักตอนพี่เจี๊ยบอะไรก็ใส่หน้ากากตอนทำงานลงก็ใส่หน้ากากหมดนะคะตอนพูดตอนกินก็อาจจะต้องถอดอันนี้เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตออกมาทำงานแล้วเดี๋ยวต้องปั่นหัวหอมนี่งานของดิฉันปั่นหัวหอมนะคะแล้วก็อันนู้นเป็นหอมแขกอันนี้เป็นหอมไทยหอมไทยนี่ทำน้ำพริก สามรสโคตรเผ็ดนะคะ สามรสโคตรเผ็ดน้ำพริกเผาใช้หอมไทยแล้วก็หอมแขกนี่ไว้ทำน้ำพริกกุ้งสับเอ้ยไม่ใช่สิ หอมไทยไว้ทำน้ำพริกกากหมู หอมแขกไว้ทำน้ำพริกกุ้งสามรสโคตรเผ็ดอุ้ยพูดจาหมดตัวหมดแล้วไปแล้วนะหมูแดดเดียวมีแต่มีไม่เยอะมันต้องเคลียร์ออเดอร์เก่าที่ค้างอยู่ก่อนคุณพี่ละละนาแพนมีออเดอร์เก่าที่แพนค้างอยู่เยอะที่แพนให้ดูเมื่อวานถ้าแล้วก็พยายามทำเสริมแต่มันก็ทำได้ครั้งละไม่เยอะลุงไก่หั่นหมูได้ครั้งละแค่20โลเท่านั้นเองเพราะว่าหมูมันหั่นค่อนข้างยากแล้วลุงเขาบอกว่าอนาคตนะ อนาคตเขาจะทำแค่สันคออย่างเดียวก็คือติดมันมันน้อยเขาไม่ทำแล้ว เขาบอกว่ามันจะได้ขายง่ายหยิบง่ายทำง่ายแล้วก็ตัวสันคอหั่นง่ายกว่าสันนอกสันนอกเนี่ยมันจะมีผังผืดค่อนข้างเยอะมันต้องคอยเลาะผังผืดอะค่ะสันนอกที่มันเป็นมันน้อยนะอันนี้แจ้งไว้ล่วงหน้าเพราะว่า อนาคตลุงไก่เขาจะไม่ทำมันน้อยแล้วเขาจะทำแบบติดมันหมดเลยแต่ติดมันร้านเราอ่ะมันไม่ได้มันมากนะมันก็ติดมันพอแบบกรุบกริบกะปิน้ำปลาเพราะมันเป็นหมูสันคอใช่ไหมแต่มันไม่ได้ติดมามันมากจนเกินไปนะคะใครที่แบบไม่ทานมันก็พยายามเลี่ยงไอ้ตรงส่วนมันก็ได้แต่เนื่องด้วยว่างานมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะเลยต้องตัดบางตัวที่รู้สึกว่ามันทำยากนะคะ อยากสั่งโคตรเผ็ดสั่งได้อยากสั่งโคตรเผ็ดสั่งได้เลยนะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปทำงานต่อแล้วนะเดี๋ยวต้องไปล้างหัวหอมแล้วก็ต้องสไลด์หอมแล้วก็ต้องปั่นหอมเพราะว่าทำน้ำพริกกากหมูน้ำพริกกุ้งสามรสน้ำพริกกุ้งโคตรเผ็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะใครสนใจสั่งได้น้ำพริกกากหมูเนี่ยเคลียร์ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์ใหม่แล้วนะสำหรับน้ำพริกกากหมูนะสำหรับน้ำพริกกากหมูนะคะเดี๋ยวอีกวันสองวันจะเปิดรับออเดอร์รอบใหม่แล้วตอนนี้เคลียร์มาถึงรอบวันที่4แล้ววันที่4นะคะก็เหลือวันที่7วันที่8วันที่9วันที่10เหลืออีก4ชุด4ชุดชุดนี้ไปอีกชุดหนึ่งก็เหลืออีก3ชุดเหลืออีก3ชุดนะเหลืออีก3ชุดเดี๋ยวอีกสัก2วันเนี่ยพี่จะเริ่มรับออเดอร์ชุดใหม่แล้วนะแต่ตอนนี้ยังไม่รับขอยัดเคลียร์ของเก่าก่อนนะจ๊ะวันนี้ลาแล้วบ๊ายบาย I love you ว่ะไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักไว้เธอสลายเฮงอยู่รักนะจุ๊บจุ๊บ ริวดิกสบายดีขอบพระคุณที่รับชมขอบพระคุณที่ติดตามขออนุญาตไปทำงานก่อนนะจ๊ะจะได้ส่งน้ำพริกกากหมูทันทุกท่านนะวันนี้ลาแล้ว